คนคิดก็ฉลาดเกิน จากเมื่อก่อนจะตัดแต่งกิ่งสูงๆ ต้องปีนขึ้นไปตัด ไม่ก็ต้องจ้างคนมาตัด ตัดภาพมาตอนนี้ง่ายเลย เพราะมีตัวนี้ด้ามสูง ไร้สาย สะดวกสบาย ต้องเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูง โอซูกะ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวเลื่อยโอซูกะ แบตเตอรี่ ด้ามจับสายชาร์จ ด้ามต่อ 4 ท่อน ปลอดภัยในการใช้งาน มีระบบ safety ให้ เวลาใช้งานต้องกด 2 ปุ่มพร้อมกัน คุณสมบัติพิเศษ การทำงาน 4 in 1 เครื่องเดียวใช้งานได้ 4 แบบ น้ำหนักเบากว่า ตัดง่ายขึ้น ปรับความยาวได้ตามความต้องการ 4 ระดับ ยาวสูงสุด 3.1 เมตร เพิ่มความคล่องตัวในทุกประเภทของการใช้งาน ตัดหนาสูงสุด 6 นิ้ว กำลังแรงตัด 2,850 รอบต่อนาที พลังแบตเตอรี่ลิเธียม 20 โวลต์ 2 แอมป์ ตัดแต่งกิ่งขนาดใหญ่ได้ง่าย ปรับองศาได้ 0 ถึง 180 องศา ด้ามเบาและแข็งแรง วัสดุทำจากอลูมิเนียมแบบลอน มีตัวล็อกสวิตช์และตัวบังคับใบที่ใหญ่ แบตเตอรี่ก้อนเดียวใช้งานกับสินค้าของโอซูกะได้ถึง 6 รายการ ใครได้ไปอย่าลืมสแกนรับสิทธิประกัน 6 เดือนเต็มๆ ฟังเสียงจากคนใช้จริง
เยี่ยมเลย
ของดีแบบนี้ควรมีติดบ้านไว้ ใครสนใจดูที่ตะกร้าเหลืองเลยครับ เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงไร้สายต้องโอซูกะเท่านั้น